มาถึงนานๆมาถึงที อ่า โอ้สวยงามเยอะเลยนะครับ
ซื้อรถผมไปไปแต่งอะไรก็ไม่รู้ผมว่าผมเคืองมากเลยเนี่ยเอารถผมไปแต่งเนี่ย
อ่ะ นะ ใช่ดูแล้วแบบเหมือนรถลิเกไง
ไม่ใครบอกว่าเท่ขึ้นตั้งเยอะ
นะ อ่าโอ้โหรถไฟฟ้าทั้งนั้นเลย นี่นะฮะรถไฟฟ้านี่โอ้โหเดี๋ยวผมเอามาติดไฟฟ้าด้วยได้ป่ะ
ได้ฮะใส่ชุดคิดได้เลยครับตอนนี้
ฮะ ฟรีเลยนะ
มีชุดคิดให้บริการแล้วครับ
มีอะไรนะชุดคิด
ครับ
ชุดคิดคือ
ก็คือแปลงจากรถธรรมดาเป็นรถไฟฟ้า
อ๋อนี่ไงปืนนะ เอามาเผื่อผมยังวันนี้ผมเอาสองกระบอกนะ
เออมันมีกระบอกใหญ่กับเล็กอะครับ
เอาเล็กได้ไหมมีมีเล็กสองกระบอกเลย
เออได้ครับ
ได้เลยนะเดี๋ยวผมเอาช้อนด้วยวันนี้
ช้อนไปทำอะไรครับ
เอาไปกินข้าวสิครับช้อนเอาไปทำอะไรล่ะครับ
แหมบางทีเอาไปใส่รองเท้าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อช้อนวันนั้นไงสีที่ผมบอกว่าจะเอาแล้วบอกว่า กินแล้วมันกลัวจะมีสารตกค้างไง
อ๋อ
ตอนนี้ผมต้องการเป็นอะไรนั่นเนี่ยต้องการเป็นบูเบอรีนอ่ะอยากได้สารตกค้าง
เออแต่พวกนี้มันไม่ไม่มันไม่ตกค้างนะครับ
นะจะได้เอาไปฆ่าไวรัส โอ้โหนี่นะฮะเครื่องมือเยอะแยะไปหมดขายดิบขายดีเลย
โอ้มันได้ใช้จริงไม่กี่อันหรอก
อ่า
ใส่แล้วดูขลังดี
ขายออนไลน์ด้วยใช่ไหมตอนนี้
ไม่ไม่ได้ขายครับ
ฮะ
ยังไม่ได้ขายออนไลน์ครับ
หมายถึงว่าถ้าเกิดใครอยากสั่งโทรมาแต่ไม่ค่อยรับหรอก
อ๋อได้ครับ
<laughs> นะ
คือขอฝั่งไขควงไว้ที่มือหน่อยนะ
เออโทรมาแล้วก็มาดูได้นะ
ได้
นัดนัดนัดเวลาวันเวลาเพราะว่าจริงๆหน้าร้านปิดอยู่
ได้ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะตามคำสั่งของ
เปิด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 นิดเดียวครับเปิดครึ่งนึง
ตามคำสั่งของท่านรัฐบาลเขาต้องปิดหน้าร้านไว้ก่อน นะ
เออตอนนี้พูดอะไรต้องระวังหน่อยนะครับ
แต่ว่าแต่ว่าสามารถนัดมามาดูรถได้ ใช่ไหมแต่ไม่ได้เปิดขายหน้าร้านนะ
ได้ครับ อ่าครับ ตอนนี้ต้องระวังนะฮะเพราะว่าจะโดน fake news จะทำให้คนตื่นตระหนกว่าไม่มีร้านซ่อมจักรยานอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ไอ อ๋อของผมนี้ของผมนี้ไม่ทำให้ประชาชนตกใจครับ
อาจจะตกใจแบบว่าเอ๊ะทำไมซื้อโทร
ทำไมราคาถูกจังใช่ไหมเก้าพันเองอะไรเงี้ย
ทำไมโทรมาแล้วไม่อะไรอย่างเงี้ยประมาณ
<laughs> อืมนะ อันนี้หมื่นสามพันเก้าร้อยนะฮะรุ่นนี้ ผมเนี่ยแต่ของผมเนี่ยโอ้โหนี่มีฝาแฝดของผมเพียบเลยนะนี่รู้สึกสีแดงจะขายดีนะ
อ่าใช่สีสีมันร้อนแรงนะ
นี่นะ ผมก็สีแดงมาเหงื่อแตกเหงื่อแตนเลยวันนี้ ว่าจะติดไฟฟ้าแล้ว ไหวแล้วเหนื่อย แต่ว่าอย่างนี้ก็ติดได้ใช่ไหมติดเพิ่มได้
ได้ครับได้เพราะในชุดคิดมันก็จะมีตัวมอเตอร์ดุมดุมมอเตอร์ล้อ
อ๋อใส่เข้าไปได้เลยต้องเปลี่ยนดุมล้อไหม
ไม่ไม่ต้องครับก็คือมันเปลี่ยนทั้งล้อเลยแหละครับ
อ๋อเหรอโอ้ดีเนาะก็เพิ่มตังค์อีกนิดหน่อยห้าพันกว่าบาท นะจาก
ก็คือประมาณ
ไม่ใช่สิแปดพันสิเนาะจากเนี่ยประมาณแปดพันผมลดราคาซะ
ประมาณแปดพันครับ
เอ๊ะแล้วก็จะเดินสายอะไรให้หมดเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อืมใช้เวลาเท่าไหร่สามนาทีเสร็จ
เออโอ้ยขอเป็นห้านาทีเลย
อ๋อห้านาที
แหม
โอ้โหต่อรองกันอีกนะฮะสามนาทีก็ไม่ยอม
จะได้จะได้รู้สึกว่าคุ้มหน่อย
เอ
แปดนาทีเสร็จแล้วอะไรกัน
อ เอออันนี้เป็นทัวริ่งด้วย นะใส่มา ข้างบนเขายังให้กดตังค์อยู่ป่ะฮะ
เออให้ครับ
กดได้นะ เอ ที เอ็ม
มีมีตังค์หรือเปล่าแค่นั้นนะครับ
อ๋อ อยู่ที่ว่า เอ ที เอ็ม จะมีตังค์ไหมนะ
ใช่ครับ
กดกันไปหมดแล้ว มันก็คงจะมาเติมกันบ้างมั้ง
ไม่หมายถึงว่าในบัตรนะครับมีตังค์หรือเปล่า
ในบัตรมันล้นไงต้องกดออก
อ๋อรีบเลยครับ
มันล้น ถ้าไม่กดออกตอนนี้มันจะดีดออกหมดแล้ว <laughs> ว่าคันนี้สีน้ำเงินฮะ สวย คันนี้เอาเหรอฮะ อ๋อ อ๋อ เอาคันนู้น <laughs> คันสีน้ำเงินนี้ก็สวยนะ